พื้นที่ 8 ไร่กับการปลูกผลไม้เกือบทุกชนิด บ้านสวนอิสระของเรามีแนวคิดตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง เราเน้นปลูกพืชผลไม้ทุกชนิดที่อยากกิน พอเหลือเราก็เก็บไปขายสร้างรายได้ได้ค่ะ ซึ่งเรามองว่าการอยู่แบบพอเพียง พออยู่ พอกิน มันคือความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน งั้นเราไปชมสวนกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นลูกทับทิมนะคะ ลิ้นจี่ที่สวนมี 2 ชนิดนะคะ มีพันธุ์ค่อมแล้วก็พันธุ์นพ.1ค่ะ ลำไยกำลังออกผลเลย กล้วยหอม เงาะโรงเรียนเราปลูกประมาณเกือบ 30 ต้นเลย ดอกไม้เราก็ปลูกนะคะ ลูกขนุนกำลังโตเลยค่ะ ใกล้จะได้กินแล้ว ตัวนี้เป็นต้นส้มโอค่ะ ตะไคร้แตกกอสวยมาก เราปลูกลิ้นจี่เกือบ 70 ต้นเลยค่ะ แถวอีสานบ้านเฮาก็ปลูกได้นะคะ ชมพู่ก็ลูกสวยและลูกดกมากๆเลย สวนมะละกอที่สวนลูกดกมาก ปลูกรอบๆสวนเลยค่ะ ละมุดหวาน ต้นมะเดื่อฝรั่งเราก็มีนะคะ ส้มเขียวหวานเราก็ปลูกไว้เยอะเหมือนกัน ดอกกระเจียวสวยๆก็มีเยอะเลย แท้งน้ำสำหรับพักน้ำไว้ใช้ในสวนนะคะ มะพร้าวกำลังออกดอก ปีนี้ได้กินผลแน่นอน ตัวนี้เป็นมะกอกฝรั่ง หรือบ้านเราเรียกมะกอกน้ำนั่นเอง ปั๊มแรงดันน้ำ ศาลาริมน้ำไว้นั่งพักผ่อนชิลๆ ส่วนในสระน้ำเราก็เลี้ยงปลาไว้กินด้วยนะคะ กล้วยเราก็ปลูกไว้หลายชนิดเช่นกัน ไฮไลท์ของสวนที่เวลาถ่ายรูปต้องว้าว นั่นก็คือมะไฟหวานนั่นเอง ดกมากเลย ส้มเขียวหวาน ปลูกไผ่ไว้กินหน่อ กระท้อนก็ดกไม่เบาเหมือนกันเลย น้อยหน่าก็มี แก้วมังกรเรามี 3 สี สีเหลือง สีแดง สีขาว ซิกเนเจอร์ของทางสวนที่สร้างรายได้มากที่สุด มะม่วงเราก็ปลูกไว้หลายชนิดรอบสวนเลย มะละกอลูกสวยและดกมากจริงๆ เดี๋ยวเราพาเดินชมบรรยากาศท้ายสวนกันค่ะ พื้นที่นี้เก็บไว้ปลูกข้าวประมาณไร่กว่าๆค่ะ หมดแล้วพื้นที่เกือบ 8 ไร่ของเรา หลังจากรับชมสวนเป็นยังไงกันบ้างคะ สามารถรับชมคลิปเต็มได้ที่เพจบ้านสวนอิสระได้เลยค่ะ